ท่าไม้ตายชื่ออะไรวันนี้
จะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้เป็นขวัญตา 3 2 1 go shoot.
Gosh โอ้โห Family Beyblade Battle EP นี้นะครับพ่อสโตนจะเป็นบอสนะครับ แล้วก็หยิบ Beyblade มาตัวหนึ่งนะฮะ มาสู้กับลูก และคอมโบของพ่อสโตนในวันนี้นะฮะ ก็เป็น Golem Rock นะครับ ที่มาพร้อมกับ Ratchet 760 นะครับบิดเฮกซ่านะครับ เดี๋ยวมาดูความเก่งของบอสตัวนี้กัน ได้ชื่อว่าเป็นตัวที่แข็งแกร่งแล้วก็มีลักษณะของการ defense ที่ดีมากๆนะครับ เจ้า Golem Rock ตัวนี้นะครับ ส่วนผู้ท้าชิงบอสตอนนี้ครับ
Shark Scale
เป็น Ratchet 450 นะครับ
และก็บิดเป็น
Low Flat
ยูโอแฟ
ก็คือมาเพื่อโจมตีโดยเฉพาะเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าฉลามจะสามารถงัดเจ้าโกเลมตัวนี้ได้หรือเปล่า
ได้100%
แต่ก่อนเริ่มนะครับ เราก็จะมีการ์ดให้
จั่ว
จั่วก่อนว่าจะได้อะไรพิเศษในวันนี้นะครับปึ๊บ Shout Attack นะฮะตะโกนชื่อท่าไม้ตายดังที่สุดตอนปล่อย
ตอนพวกนี้
อ่ะท่าไม้ตายชื่ออะไรวันนี้
Extreme Dash
Extreme Dash โอเค
ไอ้จะพูดนี้นะ จะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็นให้เป็นขวัญตา
Extreme Dash เริ่มจากตะโกนท่าไม้ตายก่อน
Dash จะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็นให้เป็นขวัญตา 3 2 1 go
Go
ตีมัน เจ้าช้า
เอาละฮะช้างก็พยายามตีโกเลมอยู่นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า Golem Rock แข็งแกร่งจริงๆนะฮะได้ไปก่อน1แต้มจาก Spin Finish Round 2
ขอแต่งได้ไหมครับ
อยากปรับแต่งใช่ไหมครับ โอเค จะแก้เกมยังไงดี เขาเปลี่ยนมาเป็น
บิดคิว
Bit Q นะครับ
ซึ่งรู้ไหมทำไมต้องเปลี่ยนเป็นบิด
เป็นยังไง Bit Q
คิว ต้องคิดว่า
ขอดู Bit Q หน่อย
บิดคิวมันเหมือนเป็นคิวใช่ไหมเหมือนว่า Q U I will Q U
เป็น Q แบบนั้น
เหมือนว่าเป็น Q
อ๋อ แปลว่า KILL แบบนี้ที่ Q
Q U I will Q
เป็นจริงๆ
U
Bit Q เป็นตัว Q แต่ตอนบอกว่าเหมือนกับ KILL
Q
โอ้กลัวจะโดน Q เลยใช่ไหม
<laughs>
3 2 1 go shoot go shoot โอ้ย โอ้ย โดนคิว โอ้ย โดนคิวครับผม โกเลมลงหลุมไปแล้วฮะ เป็น over finish นะครับซองได้2แต้มนะครับ โอ้ยได้ผลได้ผล ลองดูอีกทีไหม ถ้ารอบนี้ได้ผลอีกก็ชนะเลยนะ2แต้ม2รอบ
ดูสีต้องเอาเข้าธีมด้วยสีม่วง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 
โห มีการปรับสีสวยงาม
ม่วงม่วง daddy จะเอา
จั่วการ์ดก่อน และรอบนี้เป็น Crazy Style ต้องทำท่าแปลกๆ จนกว่าจะมีผู้ชนะนะ อันนี้พอปล่อยไปเบเสร็จตองก็ต้องเต้นท่าแปลก
อ๋อต้องเอานี้
Three, two, one, go.
แบ
Burst finish
4 แต้มนะครับสองตาเอง
และในวันนี้นะฮะ ก็เป็นบอส Golem Rock ที่ได้พ่ายแพ้ไปนะครับ และผู้ชนะก็คือ
Shark Scale
Shark Scale ชนะไป ผู้ชนะวันนี้ครับ 4-1 แต้ม
4-1 แต้ม4 คะแนนภายใน2ตา
ต้องยอมรับว่านี่ฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่หลายคนนิยมใช้ในการแข่งขันมาก เพราะว่าตีได้แรง แล้ววันนี้ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นเลยว่าไอ้ Shark Scale นี่ตีแรงจริง โอ้โห Golem แตก 2 รอบเลยนะครับ อ้าว มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับ
และก็ขอให้มากดไลค์คลิปนี้ Subscribe กดกระดิ่ง และขอให้ ทำให้เพื่อนๆของท่านมาดูคลิปเบเบดนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับมาดูกันเยอะๆนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ